นี่เนื้อที่เขาจะตุ๋น นะคะ เป็นแบบนี้อร่อยมากนุ่ม เนื้ออย่างเงี้ยบ้านเราไม่มี แบบนี้เลย นี่นะคะ เดี๋ยวผัดเนื้อ ก่อนให้มันหอม เนื้อให้หอมก่อน ใส่เนยลงไปนะคะ ใส่เนย ใส่เนยให้หอมก่อน ของทะเล นี่จะใช้หม้อตุ๋น จะใช้เวลา ตุ๋นสัก 40 นาที ลอง30 นาที แล้วก็ผัดให้หอม แล้วเดี๋ยวเอาเนื้อมาใส่ หอม หอมเนยหอมกระเทียม แล้วก็พริกไทย หอมกระเทียม ก็เป็นเครื่องดูดอากาศ เสร็จแล้ว หอมแล้วใช่ไหมมันจะไหม้ ก็ไปเอาเนื้อมา ใส่ เนื้อสวยมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะเป็นแบบนี้นะ หอมมากเลยอ่ะ เนื้อมันก้อนใหญ่ มันไม่มีคนถือกล้องมันแบบไม่มีขาตั้ง เสร็จแล้วก็เติมน้ำแล้วเราก็เตรียม เอาอะไรมาตุ๋น หอมอะไรอย่างเงี้ย เด้อ โอเคนะ ก็คือเครื่องที่จะใส่ ไปในหม้อเพื่อตุ๋นนะ ตาล ใส่หัวหอมไปเลยหนึ่ง ลูก อันนี้คือต้นกระเทียม ต้นกระเทียม ต้นกระเทียมต้นพอเขาเรียกพอนะ มันจะหวาน ใส่เข้าไป แล้วก็แครอท แล้วเดี๋ยวเราเอาคนอร์มาใส่ คนอร์ลูกฮวง แล้วก็ปิดใช้หม้อแรงดันใส่เกลือเข้าไปหน่อย แค่นั้นเสร็จแล้วก็ตุ๋นน่าจะลองสักครึ่งชั่วโมงก่อน อันนี้ผัก แช่แข็งเดี๋ยวจะเอาอันนี้เอาไปผัด อันนี้ไม่ต้ม นี่ก็คือซอสผง คล้ายๆแบบที่เขาไปเลย แต่คนละแบบ อันนี้ง่ายกว่า อันนี้ก็คือ เอาเนยกับน้ำตาลนะคะ เอามาผัด ผัดให้ละลายให้เป็นแบบน้ำเชื่อม เสร็จแล้วเราก็จะใช้หัวหอมดองนะคะลูกเล็กๆ นี้ เราก็จะเอาไปอะไรคล้ายๆเชื่อมนะ โอเคนะคะ ก็เริ่มจะละลาย แต่ว่าเราจะเหยาะน้ำเข้าไปนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ไหม้เอาแค่ไฟอ่อนๆก็พอ ค่อยกวนไป ให้น้ำตาลละลายออกแดงแล้วเราก็ค่อยเอาหัวหอมใส่ หอมดองนะคะ เติมน้ำไปนิดนึง นี่นะคะ ใช้เนยกับน้ำตาลนะ แล้วก็หยดน้ำไปหน่อยเดียว ปกติ คนอื่นเขาไม่หยอดแต่เราว่าเราเอาน้ำใส่ดีกว่าสักหน่อย ก็จะหวานหอมเนย นี่เด้อเนื้อตุ๋นเสร็จแล้วเอาแค่นี้พอ เพราะว่าไม่เละมากกำลังพอดีนี่ เวลาเราเคี้ยวก็จะกรุบๆอร่อยแหละ ไม่ต้องให้นุ่มถ้าเละก็นั่นเสียรสชาตินะเนื้อติดมันหน่อยโอ้ยอร่อย นี่ เป็นไงผักก็เปื่อย หวาน หวานน้ำผักน้ำซุปอย่างเงี้ยอร่อยมากนะ มาดูเนยเดี๋ยวปิดเอาไว้ ให้มันร้อน โอเค แล้วก็เอาหอมแดงใส่ลงไป เคี่ยว ให้สุก ใช้มันฝรั่ง ต้ม ใส่ เนยแล้วก็เกลือ เราก็จะไปต้มให้สุก มันเริ่มแดงแล้ว แต่ก็เคี่ยวนานอยู่ จนให้เม็ดเนี่ยมันออกใสๆถึงจะแปลว่าสุก นี่ เคี่ยวให้มันสุกให้มันแดงใสๆ นี่แหละ นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือบางเม็ดที่ยังไม่ค่อยใส นะ เริ่มแดงแล้วเห็นไหม นี่นะคะ มันแบบ
Dashing through the snow
ใสๆก่อน
in a one-horse open sleigh.
ให้มันยังข้นๆ อยู่
O'er the fields we go,
ยังค่อยสุก
laughing all the way.
นี่แหละเชื่อ
On bobtail ring,
มหัวหอมดองนะคะ
making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
ให้มันออกแดงๆประมาณสัก
Oh, jingle bells,
น่าจะ 10 นาทีเสร็จ
jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
เพราะว่า ยังข้างในยังไม่ใส
Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
แป๊บนึง
A day or two ago, I thought I'd take a ride.
อันนี้คือ สุกแล้วนะคะ
Miss Fanny's bride was seated by my side.
พอแล้ว ได้แค่นี้แหละ พอแล้วพอแล้ว
The horse was lean and
กำลังดี
misfortune seemed his lot.
สวยมาก
He got into a drifted bank and then we got upsot.
อันนี้คือเครื่องเคียง
Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
นี่ก็จะเป็นข้าวโพด
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
ต้ม อันนี้ก็ เป็นเมล็ดถั่วลันเตา
Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
ส่วนอันนี้คือหอ มดองที่เราเชื่อม
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
อันนี้ ก็ เป็นถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวของเดนมาร์กนะคะ เปิดนะ เสร็จแล้วนะคะ เครื่องเคียง นี่นะคะ เราก็จะมาทำซอส เราจะใช้แป้งตัวนี้นะคะ แล้วก็
Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
เทลงไป
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
เทลงไปนะคะ ตอนนี้เราก็จะใช้น้ำ ซุปตัวนี้นะ
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
คะ เอามาใส่เลย ใส่ไปทีละนิดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆคน นี่เราก็จะยังใช้ไฟอ่อนๆ อันนี้คือง่ายมาก เติมน้ำซุปอีกหน่อย ถ้าเราอยากแบบว่า ให้แบบมีรสชาติไอ้นี่หน่อยเราก็จะใส่ เนยแล้วก็นม ตอนนี้เราก็ คนไปก่อนนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนใหม่ อันนี้ก็คือซอส ใส่อันนี้ เมนูเนื้อเสร็จแล้วค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็ใส่ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็ซอส หั่นก่อน ไม่